สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรขอเสนอ พันไม้รายการพันไม้แห่งสยามตอนที่สองนะคะ พันไม้แห่งสยามตอนที่สองนี้เราขอนำเสนอไม้ที่ชื่อว่า ลิ้นงูเห่าค่ะ ลิ้นงูเห่าเป็นพันไม้ที่พบครั้งแรกที่อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ตัวอย่างพันไม้ที่ค้นพบครั้งแรกณปัจจุบันถูกเก็บไว้ที่หอพันไม้ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นั้นก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา ต้นลิ้นงูเห่าจริงๆแล้วเป็นต้น ต้นไม้ดั้งเดิมที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนักนะคะ วันนี้ที่เราจะเอามาเปรียบเทียบให้เห็นก็คือ คนส่วนใหญ่จะรู้จักต้นนี้นะคะ ก็คือเสลดพังพรตัวเมีย นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นคนละทีก็อาจจะเข้าใจว่าลิ้นงูเห่ากับเสลดพังพรตัวเมียเป็นต้นเดียวกัน แต่ถ้าเราลองมาเทียบดีๆแล้วจะเห็นว่ามันมีความต่างกันที่ค่อนข้างชัดเจน แต่บอกตามตรงว่าตอนแรกเราก็แยกไม่ออกนะคะ แยกไม่ออกระหว่างต้นลิ้นงูเห่ากับ เสลดพังพรตัวเมีย เราก็คิดแค่ว่าเป็นเสลดพังพรตัวเมียที่มีความสมบูรณ์นะคะ ส่วนรายละเอียดของเขาเดี๋ยวจะ นำเสนอในช่วงหลังของคลิปนะคะ อันนี้จะมาพูดถึง ข้อแตกต่างของ ต้นลิ้นงูเห่า ซึ่งเป็นพันไม้แห่งสยาม คือมีการค้นพบในโลก ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะ เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของ แผ่นดินไทยของคนไทยนะคะ จริงๆเราคิดว่านะคะ อันนี้คิดโดยส่วนตัว ว่าเสลดพังพรต้นนี้ที่ว่าเป็นเสลดพังพรตัวเมียที่ใช้สำหรับแก้โรคเริมโรคเฮอร์ปีซิมเพล็ก เชื้อไวรัสต่างๆที่เกี่ยวกับผิวหนังเนี่ย งูสวัด ไฟลามทุ่ง ไฟลามทุ่ง ขยุ่มตีนหมาอะไรทั้งหลายนะคะ ในกลุ่มของเชื้อไวรัสเนี่ย ที่เขาเรียกว่าเสลดพังพรตัวเมียใจเราลึกๆอ่ะ เราคิดว่าต้นเสลดพังพรตัวผู้ของคนโบราณน่ะ น่าจะหมายถึงต้นลิ้นงูเห่านี่ เพราะมันยังมีความคล้ายแล้วก็ การแยกความแตกต่างของไม้สองต้นเนี่ย ต้องแยกลงไปลึกมากเลยนะคะ ต้องใช้เครื่องโครมาโตกราฟีแยกรู้สึกก็ยังก็ยังแยกยากหรือแยกไม่ออกเนี่ยแหละ ก็แยกกันด้วยชั้นที่ลึกมากนะคะ เหตุจุดประสงค์การแยกของเขาก็คือเขาต้องการทำชิงเจอเสลดพังพรตัวเมีย แต่เขากลัวว่าเกษตรกรหรือคนที่ปลูกอ่ะ จะไปเอาต้นนี้มาใช้ แต่เราเชื่อเหลือเกินค่ะว่า มันต้องมีสรรพคุณที่ไม่ด้อยไปต่อไปกว่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าสรรพคุณเด่นสุดของเขาคืออะไร หรืออาจจะต้องใช้ร่วมกันเพื่อให้เพิ่มความสมบูรณ์ของสรรพคุณให้มากขึ้น เราค้นไม่เจอว่าในหนังสือเล่มไหนที่ระบุว่าลิ้นงูเห่าเป็นเสลดพังพรตัวผู้นะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดไม้สองตัวเนี้ยมีความใกล้เคียงกันมากทั้งใบแล้วก็ดอกของมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงเถาทรงต้นเนี่ย เขาก็จะเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยคล้ายๆกันเลย ในขณะที่เสลดพังพรตัวผู้หรือต้น ที่เราเรียกกันในปัจจุบันนะคะ ที่มีหนามเนี่ยเป็นไม้คนละวงกันเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนละวงหรือคนละ คนละกลุ่มคนละสปีชีส์นะคะ ไม่ไม่รู้ว่าแยกกันตรงไหน แต่ว่าความคล้ายกันเนี่ยไม่มีเลยเพียงแต่ว่าเอามาพูดถึงในแง่ของสรรพคุณที่ว่ามีสรรพคุณเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นกลุ่มของต้นอังกาบ ซึ่งในหนังสือว่านจะเรียกต้นนี้ว่าต้นอังกาบแดง อังกาบดอกแดงด้วยซ้ำนะคะ อันนี้คือเสลดพังพรตัวผู้ที่เรียกกันในปัจจุบัน นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่า ต้นนี้น่าจะเป็นเสลดพังพรตัวผู้ในอดีต แต่ด้วยความที่มันเป็นพันไม้ที่อาจจะหายากนะคะ ก็เลยทำให้ ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนัก แต่ใครที่เรียนแพทย์แผนไทยทุกคนก็ต้องรู้จักแล้วก็ต้องแยกกันออกอยู่แล้วค่ะ ว่าอันนี้คือต้นลิ้นงูเห่านะคะ ถือเป็นพันไม้แห่งสยามต้นที่สอง และเดี๋ยวเราจะได้เล่าถึงรายละเอียดของเขานะคะว่า เขามีลักษณะยังไงและสรรพคุณยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รายการพันไม้แห่งสยามความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ขอนำเสนอไม้อีกต้นหนึ่งที่มีการค้นพบเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะ มีการเก็บตัวอย่างไปไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ หรือเรียกว่าอะไรหอพันไม้นะคะ ของต่างประเทศในปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่ามีการค้นพบก่อนหน้านั้นนะคะ ต้นไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นลิ้นงูเห่าค่ะ ลิ้นงูเห่าถือเป็นไม้พุ่มรอเลื้อยนะคะ เรามาดูลักษณะลำต้นของเขา อันนี้คือต้นของเขานะคะ ถ้าเขาอยู่ใกล้ไม้อื่น ไม้พุ่มรอเลื้อยก็คือถ้าไม่ใกล้ไม้อื่นก็จะตั้งต้นเป็นพุ่ม แต่พอใกล้ไม้อื่นเขาจะเลื้อยพาดพันไม้อื่นค่ะ อันนี้ไม่มีมือเกาะนะคะ เป็นไม้พุ่มรอเลื้อยที่มีความสูงได้ ประมาณห้าเมตร นะคะ ใบเป็นใบเดี่ยว ออกคู่ตรงกันข้าม ต้นลิ้นงูเห่านี่จะมีความคล้ายคลึงกับ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ชื่อว่าเสลดพังพรตัวเมียมากนะคะ จนการแยกแยะออกจากกันเนี่ย ต้องแยกถึงในระดับของ ดี เอ็น เอ เลย ถึงจะสามารถแยกไม้ทั้งสองตัวนี้ ออกจากกันได้นะคะ ลักษณะใบของเขา ส่วนดอก ดอกจะเป็นดอกสีแดงอมอมส้มนะคะ ช่อดอกเขาจะตั้งขึ้น และที่มาของชื่อลิ้นงูเห่าอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ส่วนปลายของดอก จะแผ่ออกเหมือนกับเวลาที่งูเห่าเขาแผ่พังพาน เห็นไหมคะ ดอกที่ยังไม่บานก็แผ่ออกเหมือนกัน เหมือนเวลาที่งูเห่าชูคอ เลยเป็นที่มาของชื่อ ต้นลิ้นงูเห่า บางตำราระบุว่าลิ้นงูเห่าต้นนี้ คือเสลดพังพรตัวผู้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูว่าเสลดพังพรตัวผู้ของแต่ละตำราหมายถึงต้นไหน ให้แยกแยะที่รสชาตินะคะ ถ้าเสลดพังพรตัวผู้ของตำรานั้นระบุว่าใบมีรสจืดเย็น นั่นหมายถึงเป็นเสลดพังพรตัวผู้ที่เป็นต้นลิ้นงูเห่านี้ แต่ถ้าหมายถึงเสลดพังพรตัวผู้อีกต้นหนึ่ง ที่มีหนามแหลมนะคะ ที่เรารู้จักกันดี ต้นนั้นใบจะต้องมีรสขมจัด นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลอกตำรามาโดยที่ไม่มีรูปกำกับ ก็ให้ดูที่รสของใบเป็นหลักนะคะ ว่าหมายถึงเสลดพังพรตัวผู้ต้นไหน ด้วยความที่ต้นไม้เมืองไทยมันก็จะมีชื่อซ้ำกัน แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความหลากหลายมาก ก็ถือเป็น เออแล้วก็ต้นนี้เขาออกดอกตลอดปีนะคะ ก็ถือเป็นไม้ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งเลย อันนี้เราลองเปรียบเทียบใบกับ เสลดพังพรตัวเมีย อันนี้เป็นใบของเสลดพังพรตัวเมียนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความคล้ายกันมาก แต่ใบของ ต้นลิ้นงูเห่าจะมีขนาดที่ ใหญ่กว่า นี่ค่ะที่อยู่ในมือคือเสลดพังพรตัวเมีย ที่อยู่ปลายนิ้วนี้คือใบของลิ้นงูเห่านะคะ ใบจะใหญ่กว่า ช่อดอกก็มีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่า อาจจะไม่ใหญ่เท่านี้นะคะ ส่วนสรรพคุณของเขาก็แบบเดียวกับเสลดพังพรตัวเมียค่ะ คือแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยทั้งปวง แก้พิษงู แล้วก็ ใช้รากกับใบตำอุดแก้อาการปวดฟันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้ดีที่น่าเก็บไว้อีกตัวหนึ่ง การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆค่ะ โดยวิธีชำกิ่ง ถือว่าติดง่ายมาก แต่ต้นกว่าจะใหญ่ขนาดนี้ก็ใช้เวลาปีสองปีเหมือนกันนะคะ กว่าที่จะได้ไม้ที่สวยขนาดนี้ เห็นเขาออกดอกเราก็เลยรีบมาถ่ายไว้ให้ดูนะคะ ต้นลิ้นงูเห่าหรือเสลดพังพรตัวผู้ พันไม้แห่งสยามความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ